เกิดอะไรขึ้น ทรัมป์ยื่นข้อเสนอสุดเซอร์ไพรส์ให้ไทย แต่มีเงื่อนไขที่อาจทำให้ความสัมพันธ์กับกัมพูชาสั่นคลอนมาเจาะลึกเบื้องหลังดีลลับนี้กัน นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเผยถึงการพูดคุยทางโทรศัพท์กับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์และนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมซึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือข้อเสนอที่ทรัมป์หยิบยื่นให้ประเทศไทย หากสามารถเร่งรัดการกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้สำเร็จ ท่านทรัมป์เป็นคนตรงไปตรงมาครับคุยกันแบบเปิดอกไม่มีอะไรซ่อนเร้นนายอนุทินกล่าวสิ่งที่ท่านกังวลคือเรื่องการกู้ทุ่นระเบิดเพราะถ้ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงที่เคยให้ไว้ไทยก็อาจต้องระงับความร่วมมือบางอย่าง แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นให้คิดการที่สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาอาจตีความได้หลายแบบทั้งในแง่ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและในแง่ของการแทรกแซงกิจการภายในของภูมิภาค ใจความสำคัญของการพูดคุยคือหากไทยสามารถเร่งการกู้ทุ่นระเบิดได้เร็วเท่าไหร่สหรัฐก็พร้อมที่จะลดภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยลงถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนายอนุทินกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมไม่รู้ว่าท่านประธานาธิบดีพูดเล่นหรือเปล่าแต่เมื่อคนระดับนี้พูดเราก็ต้องรีบทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด คำถามคือข้อเสนอนี้คุ้มค่าหรือไม่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญที่สุดความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหากไทยเร่งดำเนินการตามข้อเสนอของทรัมป์ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงประเด็นการเจรจาภาษีกับการแก้ไขปัญหาชายแดนนายอนุทินตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสองหน่วยงานกระทรวงพาณิชย์ได้ออกหนังสือให้ระงับการเจรจาไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่ต้องซีเรียสครับเรื่องแบบนี้ปรับเปลี่ยนได้เสมอสิ่งสำคัญคือต้องทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการตัดสินใจของรัฐบาลไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขภาษีเพียงอย่างเดียวแต่ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าจะต้องบุกเข้าไปในพื้นที่อันตรายที่มีทุ่นระเบิดอยู่ดีแบบนั้นไม่ได้เราต้องทำให้ทุกอย่างสอดคล้องกับสถานการณ์นายอนุทินกล่าว เมื่อถามถึงท่าทีของกัมพูชาหลังจากการยุติปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นายอนุทินกล่าวว่ารัฐบาลได้แจ้งความประสงค์ไปแล้วตอนนี้เขาแสดงความเสียใจมาแล้วเหลือแต่การขอโทษ สำหรับความเป็นไปได้ในการเจรจาลดภาษีกับสหรัฐจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากการกู้ทุ่นระเบิดเป็นไปตามเป้า นายอนุทินตอบว่าตรงไหนที่มีโอกาสเราก็ต้องคว้าไว้ถ้าไม่ทำก็ขึ้นภาษีถ้าให้ทำจะลดให้ไหมนี่คือสิทธิ์ของเราในการเจรจาต่อรอง แต่เดี๋ยวก่อนหากกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสหรัฐจะทำอย่างไรนายอนุทินกล่าวว่าสหรัฐเป็นพยานไทยเป็นผู้ถูกละเมิดและได้แสดงท่าทีไปแล้วหลายครั้ง เมื่อถามถึงกรณีที่แม้ไทยจะแสดงท่าทีแล้วแต่กลับจะระงับการเจรจาภาษีนายอนุทินชี้แจงว่าอาจเป็นความเข้าใจผิดเมื่อชี้แจงไปแล้วก็ไม่มีการระงับเราต้องมีหน้าที่ชี้แจงครับสิ่งที่เราทำอยู่ขอให้ยึดมั่นในประโยชน์ของประเทศไทยให้มากที่สุด สำหรับการตัดสินใจเรื่องการระงับการเจรจาการค้าไทยสหรัฐนายอนุทินกล่าวว่าไม่ทราบแต่สุดท้ายก็ต้องมีการนำเสนอผู้บริหารของเขาซึ่งไม่น่ามีประเด็นอะไรเพราะไทยก็มีจุดยืนอยู่แล้วว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหน สุดท้ายผู้สื่อข่าวถามว่าหากกัมพูชายังคงแสดงความเป็นปรปักษ์อยู่ไทยจะยินยอมจับมือด้วยหรือไม่นายอนุทินตอบว่าเรื่องการสัมผัสมือเป็นมารยาทแต่หลักการคือเราจะกลับไปดำเนินการตามปฏิญญาได้ก็ต่อเมื่อความเป็นปรปักษ์ของกัมพูชาไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ ถึงตรงนี้แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรข้อเสนอของทรัมป์เป็นโอกาสทองของไทยหรือเป็นกับดักที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งในภูมิภาคคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการที่สหรัฐเข้ามามีบทบาทในปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยและคิดว่ารัฐบาลไทยควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไปในสถานการณ์นี้